คันผู้ใดเป็นคือแม่นี่ก็ลองสั่งมาเบิง ซื้อมากินเบิง แม่ก็ว่ามันดีก็ลองเอามากินเบิงหามันถือ ก็แม่ก็ว่ามันดีหลายเติบนั่นล่ะแม่ก็กินมาหลายอย่างแล้วก็มาถือยาตัวนี้ล่ะ มันก็ปวด แบบว่าย่างก็บ่ได้ลุกก็บ่ไหวจังซี่นะย่างขึ้นกระไดก็ลำบาก มันปวด หัวเข่าเนี่ยมันงอแทบบ่ได้เลยล่ะคันที่ไปให้ไปนาก็ยาก ก็ยอดมันปวดเนี่ยมันไปบ่ได้คิดได้ มันก็เซาได้ล่ะเดี๋ยวนี้ก็ไปทั่วคือกันแหละแม่ก็ว่ามันดีนั่นล่ะไปขายเข่าขายของได้ไปวัดไปว่าได้เดี๋ยวนี้ก็คือของ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองวันนี้ผมมีโอกาสมาเยี่ยมแม่แท้ๆของผมแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ดีบูนมาให้คุณแม่ทานด้วย ไปพบกับ แม่แดงคุณแม่ของผมเลยครับ แม่แดงอายุเท่าไหร่แล้วปีเนี้ย
73
73 ปีแล้วนะครับ73เกิดปีอะไรแม่
ปีกุล
ปีกุลเนาะพศจำพศได้ไหม
90
พศ90
2490น่ะ
อ๋อ2490ครับตอนที่แม่แดงมีอาการปวดเข่าเนี่ย อาการเป็นยังไงครับ
ตอนนั้นมันก็ย่างบ่สะดวกดอก มันก็ปวด แบบว่าย่างก็บ่ได้ลุกก็บ่ไหวจังซี่นะย่างขึ้นกระไดก็ลำบาก มันปวด หัวเข่าเนี่ยมันงอแทบบ่ได้เลยล่ะที่ไปให้ไปนา ก็ยาก ก็ยอดมันปวดเนี่ยมันไปบ่ได้
ตอนแรกนะครับที่ผมมาหาแม่เนี่ยก็เห็นแม่ บ่นปวดเข่าร้องโอยโอยเดินลุกนั่งก็ลำบากนะครับผมก็เลย ส่งดีบูนมาให้แม่ทาน6 กล่องนะครับก็ทาน1 ซองหลังอาหารแล้วก็อีก1 ซองเย็นก่อนนอนนะครับ หลังจากทานหมดไป6 กล่องจนอาการหายดีแล้วนะครับก็ให้ทานดีบูนแบบเม็ดอีกวันละ1 เม็ดก่อนนอนนะครับ
ตั้งแต่ไอ้ลูกส่งมาให้นี่ล่ะมันเบาเมื่อเบาโต มันก็เซาได้ล่ะพอไปได้มาได้เดี๋ยวนี้ก็ไปทั่วคือกันแหละบ่คือแต่ก่อน พอได้ไปขายข้าวขายของได้ไปวัดไปว่าได้แม่ก็ว่ามันดีนั่นล่ะ ก็ปวดอยู่น่ะมันหักปวดบ่หลายมันก็ค่อยยังซัวได้ล่ะเดี๋ยวนี้ก็คือของ
ครับหลังจากคุณแม่ทานดีบูนแล้วนะครับ อาการก็ดีขึ้นส่วนวันเนี้ยผมมีโอกาสมาเยี่ยมคุณแม่ก็เอาดีบูนแบบแคปซูลหรือแบบเม็ดนะครับ มาให้คุณแม่ทานอีก คือให้ทานทุกวันนะครับ วันละเม็ดก่อนนอน ซึ่งตัวดีบูนแบบแคปซูลก็เป็นตัวยาตัวเดียวกันกับแบบผงนะครับ ในแบบแคปซูล 1 เม็ดจะมี 600 มิลลิกรัม สามารถทานได้ทุกวันนะครับ เพราะว่าไม่มีผล ข้างเคียงเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งร่างกายของเราถ้าใช้เพียงพอแล้วก็จะสามารถขับออกได้ทางอุจจาระทางปัสสาวะทางเหงื่อนะครับ
คันผู้ใดเป็นคือแม่นี่ก็ลองสั่งมาเบิง ซื้อมากินเบิง แม่ก็ว่ามันดีก็ลองเอามากินเบิงหามันถูก ก็แม่ก็ว่ามันดีหลายเติบนั่นล่ะแม่ก็กินมาหลายอย่างแล้วก็มาถูกยาตัวนี้ล่ะ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการเหมือนคุณแม่ผม หรือมีอาการปวดข้อปวดเข่า นิ้วล็อก กระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขา ชาปลายมือปลายเท้า ก็สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนได้ ตามเบอร์โทรที่โชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับ ครับวันนี้ผมกับแม่แดงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีมีสุขอย่างต่อเนื่องตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ